ถึงพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในปัจจุบันหนึ่งในพระเกจินั้นต้องมีชื่อหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วน นครสวรรค์วัดธารทหารพระเถระศิษย์สายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพวัดหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาหลวงพ่อพัฒน์มีจำนวนมากทั่วประเทศต่างเดินทางมากราบขอพรหลวงพ่อทุกวันจนเป็นที่กล่าวขานกันในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบสะสมพระเครื่องต้องมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ไว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลต้องมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อติดตัวไว้ขอพรและอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่จะเป็นตำนานวัตถุมงคลสายหลวงพ่อพัฒน์นั่นก็คือเลสเจ้าพระยามหาเศรษฐีซึ่งเป็นมงคลเสริมบารมีใบหน้าคมชัดลึกองค์พญาครุฑคู่ถือถุงเงินถุงทองพร้อมศาสตราวุธแสดงถึงอำนาจบารมีและทรัพย์สมบัติงานพุทธศิลป์สวยและนี่คือเลสเจ้าพระยามหาเศรษฐี จารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในปัจจุบันหนึ่งในพระเกจินั้นต้องมีชื่อหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วน นครสวรรค์วัดธารทหารพระเถระศิษย์สายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพวัดหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาหลวงพ่อพัฒน์มีจำนวนมากทั่วประเทศต่างเดินทางมากราบขอพรหลวงพ่อทุกวันจนเป็นที่กล่าวขานกันในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบสะสมพระเครื่องต้องมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ไว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลต้องมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อติดตัวไว้ขอพรและอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่จะเป็นตำนานวัตถุมงคลสายหลวงพ่อพัฒน์นั่นก็คือเลสเจ้าพระยามหาเศรษฐีซึ่งเป็นมงคลเสริมบารมีใบหน้าคมชัดลึกองค์พญาครุฑคู่ถือถุงเงินถุงทองพร้อมศาสตราวุธแสดงถึงอำนาจบารมีและทรัพย์สมบัติงานพุทธศิลป์สวยและนี่คือเลสเจ้าพระยามหาเศรษฐี